สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Super TCTV นะครับวันนี้ตอนที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วนะฮะวันนี้เราก็จะ พาทุกท่านมา ชมการอัดเสียงอัลบั้มที่สี่ของ Tattoo Colour นะครับตอนนี้เมื่อวานคุณตรงอัดกลองไปแล้วเก็บภาพไว้อยู่ปะวะ
ไม่ได้เก็บครับ
อ่ะไม่ได้เก็บไม่เป็นไรแต่วันนี้จ้ำกำลังอัดเบสอยู่ครับวันนี้อัดสองเพลงเพลงช้ากับเพลงเร็วนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับยังมีพี่นพนะครับ คอย ควบคุมการผลิตอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เข้ม
เข้มมากอ๋อแล้วมีเก็บเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์จ้ำไหมจ้ำใช้เลยอัดอะไรอย่างงี้นะ ไปเรื่อยๆเลยฮะ
เอาเอฟเฟกต์ออก เอาใหม่เอาใหม่เก็บไหมไม่เก็บนะเก็บนะ
เพลง เอ็ม วี
B ผ่านไป B minor อ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ เมื่อกี้นะครับก็มี หนึ่งก็คือเป็นแอมชื่อเอ่อจูแอม รุ่นโมนิกเป็นแอมที่เอ่อตัว pre ภาค pre เป็น tube ก็คือเอ่อเป็นหลอดก็คือจะเป็นภาคของโทนของมันทั้งหมด แต่ยังยังมี power ที่เป็น solid state ก็คือใช้ ใช้เป็นแบบวงจรในในเชิงของ power ก็ค่อนข้างเยอะใช้มี power ประมาณอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เสียงก็ค่อนข้างจะลั่นทุ่งประมาณนึงเหมือนกันถ้าเปิดดังมาก แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ดี ไอ ของ Avalon ยู ไฟว์ <coughs> เป็น ดี ไอ ที่ใช้เล่นสดอยู่จนถึงปัจจุบันนะตอนนี้ตัวนี้แหละ ได้มาตรฐานที่สุดตัวหนึ่งค่อนข้างดีมาก แล้วก็ต่อมาเป็น cab ที่ผมใช้นะครับเอ่อชื่อ Tech Amp รุ่นเอ่อ แอล สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ คือเป็นดอก สิบ นิ้ว เลข สี่ คือมีจำนวนทั้งหมด สี่ ดอก ตัวนี้มีข้อดีคือ หนึ่ง คือน้ำหนักค่อนข้างถือว่าเบาแล้วสำหรับตัวนี้สำหรับสำหรับรุ่นที่เป็นแบบว่า สี่ ดอก สิบ นิ้วแบบแบบนี้ แล้วก็ มีโทนที่ค่อนข้างเต็มและอิ่ม แล้วยังสามารถที่จะปรับ ตรงนี้จะมีสวิตช์ที่จะปรับโทนของตัว cab ออกมาได้อีก อีกประมาณมีห้าสวิตช์ ก็แบบว่าก็เลือกกันไปเลย อยากได้เสียงแบบไหนก็เลือกเอา ตัวนี้นะครับ ชื่อ Alewa Copperlo เป็นเบสแบบเอ่อเป็น custom made เอ่อชื่อรุ่นชื่อ แอล เอ็ม ไฟว์ Deluxe ไฟว์ก็คือ ห้า สาย Deluxe ตัวนี้ก็จะพิเศษที่ว่าเป็นไม้ Ash รุ่น แอล เอ็ม จะเป็นไม้ Ash โดยที่ว่าตัวนี้จะเป็น one piece body คือใช้ไม้แค่ชิ้นเดียว ทำให้สัญญาเสียงค่อนข้างเต็มมากขึ้นมาอีก อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ติ้งนอง
อุปกรณ์นะฮะ เหมือนทุกประการกับที่เล่นคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่แล้วนะครับ ก็ทวนก็ได้ทวนก็ได้สนุกดีฮะ Rivera Fandango ครับ แอมสุดยอด super classic power clean สุดยอดนะฮะ <laughs> แล้วก็ตัวจ่ายไฟเป็นรุ่นเดียวกับจัมครับ One System Accessory นะครับ ก็อีกอันนึงก็เป็น Mesa Boogie ครับ เป็น Duo Rectifier รุ่น Maverick นะครับ แล้วก็ cab ของ Lenny นะครับ กีตาร์ก็เจ้าเก่า Fender อันนี้ American Standard แล้วก็จะมี อันนี้เอาไว้เล่นอีกลายหนึ่งนี่คือ Fender Select Tuna พระรามห้านะฮะ
ฮะ
เอฟเฟกไม่ไม่ได้ไม่ได้ผ่านอะไรอันนี้คือผ่านมาเป็น tuner แล้วก็ใช้คอมคอมเพรสเซอร์นะครับของ ที ซี Electronic นะครับ
G System
อ่ารุ่นรุ่น G System ครับ ก็ให้ comp นิดนึงให้มันแบบเสียงแบบไม่ไม่ไม่ control ง่ายๆหน่อย แค่นี้เองครับตอนอัด แล้วก็ที่เหลือก็อยู่ที่เล่นให้ดีเล่นให้มันออกมาดีนะครับ บอกอีกอย่างหนึ่งครับ เพลงที่ผมอัดวันนี้สองเพลงครับโคตรเพราะครับ
นี่พูดเหมือนอัลบั้มที่แล้วหรือเปล่าครับคุณรัฐ
เพราะทุกเพลงวงบ้าบออะไร เฮ้ยเดี๋ยวพี่แป๊บนึงเอาใหม่ฮะสำหรับอุปกรณ์กลองของคุณตรงที่ใช้อัดนะฮะคุณตรงอธิบายเองไม่ได้เพราะคุณตรงเป็นคนถ่ายถ่ายถ่ายอยู่นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายแทนคุณตรงเองนะครับก็
ครับผม
ดีดีๆนะครับ
อุปกรณ์ในการอัดของคุณตรงนะครับก็เก้าอี้ตัวนี้นะครับก็เป็นเก้าอี้กิวเบต้านะครับก็เบาะนี่ก็ค่อนข้างนุ่มเลยทีเดียวเวลานั่งอัดนานๆเนี่ยมันก็จะไม่เมื่อยมาก
อืมอืม
ส่วนเรื่องขาตั้งของไมโครโฟนที่ใช้ snare เนี่ยครับก็อันนี้ซื้อไม่แพงครับนี่ประมาณ
เท่าไหร่ครับ
ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทครับ
อืม
ซื้อมาสักพักก็คือทุกๆวงนี่ก็จะใช้ขาพวกนี้หมด
อ่าฮะ
ครับผมก็สำหรับอุปกรณ์ของคุณตรงก็ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆ
ดีครับดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันเนี้ยอันเนี้ยไม่เดาอ่ะเนี่ยเนี่ย
เอานี่ด้วยเหรอ
เออ
อ๋อ
โอเคอ่ะเอาดีๆละก็กลองชุดนี้นะครับที่ตรงใช้อัดนะฮะน่าจะเป็นทั้งเกือบทั้งทุกเพลงในอัลบั้มนี้เลยครับก็เป็นของอ่ายี่ห้อของพี่สูนะครับสู Custom Drum ใช่ไหมครับ
ครับผม
รุ่นอะไรนะ Maple Series
Real Maple Series ครับ
Real Maple Series นะครับก็เป็นกลองอ่าคุณภาพดีเสียง ดีก็ดังปกตินะ
เฮีย
ก็คือก็คือเสียงดีมากอัดมาแล้วเดี๋ยวลองฟังในอัลบั้มครับก็ คุณตรงก็ใช้ในโชว์ด้วยใช่ไหมคอนเสิร์ตก็ใช้ชุดนี้นะฮะ
ครับผม
ใช่
ไอ้ที่ซื้อก่อนๆก็เก็บวางเละหมดแล้ว
ครับผม
แล้วก็สำหรับที่ยึดแทมบูรีนนี่ก็ยี่ห้อ แอล พี
เอาอีกแล้วเหรอครับ
อ่า hi-hat ก็เป็นของเพสนะครับ อันนี้แพงใช่ไหมสองหมื่นใช่ป่ะ
หมื่นกว่าเกือบเกือบสองหมื่นครับ
หมื่นกว่า อ่าแล้วก็แฉใบนี้ใบนี้ใบนี้นะครับก็อันนี้ของ ของใครไม่รู้ในสมอลสักคนหนึ่งแต่เสียงดีนะฮะ
อ่า
Zildjian นะครับนี่ก็ของตรงใช่ไหมฮะ เพสอัล
ครับอันเก่าของผมครับ
อัลฟานะครับอัลฟาและนี่ก็เป็นเพสอีกรุ่นหนึ่งนี่ก็แพงใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไม่ค่อยได้ตีนะฮะจะตีแค่อันนี้
เออใช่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 
ประมาณนี้แล้วก็ไม้ไม้ของคุณตรงใช้อะไรวะ
โปรมาร์ค
ใช้โปรมาร์กนะครับ ห้าห้า
ครับ
เอ ครับผมก็เป็นรุ่นที่เด็กๆเขาชอบใช้กันครับ
ครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็หมด หมดแล้วใช่ไหมของตรงเก้าอี้พูดไปหรือยัง
หมดแล้ว พูดไปแล้ว
โอเคเรื่องของคุณตรงประมาณนี้ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมก็
เฮ้ย
วันที่สองแล้วนะฮะ
ครับ
หลังจากที่คุณรัฐเปิดไปเมื่อวานนี้
ใช่
ก็คือเมื่อวานนี้เราอัดกลองกับอัดเบส
เบส กีตาร์โดยนิดหน่อย
และกีตาร์ส่วน
อ่าวันนี้มาอัดกีตาร์เพิ่มก็เป็นบรรยากาศห้องอัดแบบ
ครับ
ที ซี ที วี ซีซั่นหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าไม่ค่อยตลกเท่าไหร่เพราะว่าพลังงานไม่ค่อยมี
ฮะ
ใช่
ครับผมแล้วยังไงครับวันนี้คุณรัฐอัดอะไรฮะ
ก็ อ่าเป็นอัดเพลงช้าหนึ่งเพลงแล้วก็เพลงเร็วอีกหนึ่งเพลง
อืม
ก็ที่ที่ที่เราจะเลือกกันเป็นซิงเกิลต่อๆไป
ครับผม
นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าซิงเกิลเรามันจะเป็นเป็นยังไงตอนตอนที่ได้ปล่อยเพลงไปนะฮะนี่คือเราจะเก็บบรรยากาศตอนที่เราอัดให้ดูกันก็คือไม้เครื่องมืออะไรบอกหมดแล้ว
อืม ก็ไปดูแหละนะ
อันนี้ทำท่อนไหนครับคุณรัฐครับ
อ่านี่ดูกีตาร์ทั้งหมดนะ
อันนี้เพลงเร็วเพลงช้าเนี่ย
นี่เพลงเร็วเพลงเร็ว
ไหนได้ฟังหน่อย ไอ้เหี้ย
สุดยอด
มันจะพ่อขนาดนั้นได้ยังไงวะ
ฟังฟังอะไรมาเนี่ย ประมาณนี้ไว้เป็นเพลงจังหวะจังหวะแบบ ดิสโก้โซลประมาณนั้นนะฮะย้อนย้อนยุคหน่อยมีเครื่องสาย
มีความย้อนยุค
แค่นี้ก็เยอะเกินแล้ว
คือมันก็ไม่ใช่เพลงที่แบบว่าตีคอร์ดเฉยๆใช่ไหมมันจะมีลูกตอดตอดตอดอะไรอย่างนี้แล้วเป็นเอกลักษณ์คุณรัฐอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ครับใช่
ถ้าสมมติได้คิดถึงซิงเกิลสองเนี่ยก็อยากฟังเพลงใหม่เนี่ยฟังเพลงประกอบละครด้วย
อ่าได้เพลงประกอบละครนะ
อ่าที่เราถ่ายไปครั้งที่แล้วที่อัดไป
ใช่เลย ปล่อยไปคนคนคงงเอ๊ะซิงเกิลใหม่อัลบั้มใหม่หรือเปล่าก็เป็น
ตอนนี้วางปล่อยละ
แต่น้อง
ซิงเกิลที่เราทำเองเนี่ยครับแล้วก็เราก็ชอบมันมากแต่ว่าอันนั้นของของของละครไม่ได้ของอัลบั้ม
เพลงอะไรนะตัวร้าย
ตัวร้าย
อ่าเพลงตัวร้ายบุราบร้ายกับนายตะวันประกอบละครเรื่องนี้
ๆมีน้องๆที่มหาลัยถามมาด้วยว่าแบบว่าเฮ้ยอันนี้ซิงเกิลใหม่แล้วบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ทุกคนบอกเพราะดีนะ
เป็นซิงเกิลใหม่แต่ว่าเป็นไม่ใช่อัลบั้มอันนี้ของละครเราแต่งให้เขาแต่งให้ละครครับ
อ่า อ่า
ช่วงนี้งาน cancel เยอะครับอะไรมาก็รับหมด นะ
จริงเหรอ
ครับผมยังไงใครจะบวชใครงานบุญอะไรก็ติดต่อได้นะครับศูนย์แปดหนึ่ง
ครับเพราะตอนนี้
สี่ สี่ แปด ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ด นะครับ
เพราะว่าตรงเขาซ้อมซ้อมโหแล้วซ้อมโหแล้วโห
โอ้
ไม่มีใครแล้วก็ไม่เกิดไม่มีใครแล้วแล้ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของบ้านกูมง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 
แล้วอันนี้จำก็ซ้อมซ้อมลำหน้านาคไปหมดแล้วก็ต้องห่วง
มง
อ่า
ครับแต่ว่าจริงๆแล้วใครที่รอคอยกันอยู่นะครับคิดว่าคิดว่าไงสองเพลงนี้เพลงช้าเพลงเดียวที่อัดไป โหดร้ายไหมโหดร้ายมากไหม
ก็ ผมชอบมากแล้วคิดว่าคิดว่าทุกคนน่าจะชอบ
จริงผมจะแอบบอกว่าเพลงช้าที่ผมได้ยินมานี่คือโหดร้ายมากครับก็คือฟังแล้วก็ อืมหนักอ่ะอืม
ทำไมหนักครับ
ยกดัมเบล เฮ้ยแต่เพราะมากครับเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันครับโอเคไป
อ่ะ อัดแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะยาวแล้วครับถ้างั้น
ครับผม
ลุย
สวัสดีครับตอนนี้ Tattoo Colour นะครับก็เดินทางมาที่ อาร์ ซี เอ นะฮะเพื่อที่จะมาถ่ายรายการของของคุณนันเน็กนะครับชื่อว่ารายการ
ครับ
Talk สามาน
ครับผม
อ่าเป็น Naked Show นะฮะก็เราก็มาอยู่ที่สตูนี้ก็แต่งหน้าแต่งตากันละ
อืม
อ่า
อืม
ก็คือเราอยู่ถิ่นเขา
ครับ
อ่า
ก็เขามีกล้องเราก็มีกล้องของเรามาด้วย
เราก็ต้องถามเขาหน่อยว่า Tattoo Colour นี่มันมันเป็นยังไงในสายตาเขาบ้าง
เอออยากจะรู้ว่านันเน็กรู้สึกไงกับวงของเราบ้าง
อืม
เราจะมาดินพา
คงจะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นแหละผมว่า
เขาต้องชมเราอยู่แล้วเขารักเราเออ
ครับผมอ่าฟังฟัง
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่า
พอดีว่ามีกล้องมาถ่ายครับอยากอยากจะรู้ว่าเอ่อ Tattoo Colour เนี่ยกับนาแนทคิดว่ายังไงกับวงนี้ฮะ
รู้สึกไงกับวงพวกผมบ้าง
อ่า
เอาเฮี้ยๆได้นะแล้วแต่นะเลยนะ
ผมคิดยังไงกับ Tattoo Colour ครับ คือถ้า Tattoo Colour มาถามเองเนี่ย
ฮะ
ผมก็จะบอกว่าต่อไปคุณอาจจะได้เป็นศิลปินแห่งชาติอะไรเงี้ย
อ๋อ สมมติสมมติ
เพลงของผมนั้นเพลงของพวกคุณนั้นบันดาลใจคุณเหลือเกินแล้วก็
อ่ะ
ขอบคุณที่สร้างงานดีๆอย่างนี้ให้กับสังคมไทย
แต่ถ้าเกิดผมไม่อยู่ปุ๊บ
เป็นเสาต้นสำคัญ
เออถ้าผมไม่อยู่วะ
สมมติอ่ะ
พวกคุณเป็นเสาต้นสำคัญโอเค
สมมติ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 ผมเดินออกไป
อ่ะตอนนี้ Tattoo Colour ไม่อยู่แล้ว คือเป็นวงส้นตีนวงหนึ่งอ่ะเอางี้ดีกว่าแล้วก็ไอ้สี่ตัวเนี่ยก็เป็นส่วนผสมอีหลักอีเหลือซึ่งแบบ คือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะนึกออกไหมแล้วก็ต้องคอยห้ามปรามว่าเออไม่ต้องตลกก็ได้อย่าตลกไปกว่านี้เลยอะไรเงี้ยเด็กๆก็ไม่ฟังแล้วก็คึกคะนองตลกโปกฮา
ผมว่านะพอแค่นี้ก่อนดีกว่า
แต่ถ้าเกิด Tattoo Colour มาก็
มาแล้ว
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณที่มอบอะไรแบบนี้ให้กับวงการเพลงของผมมาก
ครับครับครับผม
พวกคุณคือเสาหลักผมบอกเลย
น้าน้าก็เป็นน้าก็เป็นไอดอลของพวกเราอยู่แล้ว
เป็นกำลัง
ครับผม
แต่ว่าตอนตอนนี้น้า
ใจ
แต่ถ้าเกิดน้ำ
อยู่
ผมว่าผมไม่อยู่ผมไม่อยู่
ไม่อยู่ ถ้าเกิดว่าโอ้โห
ไอ้หนวดนี่มันก็เลอะเทอะ
ผมว่าผมอยู่ดีกว่า ผมอยู่ดีกว่าเราพูดต่อหน้าดีกว่า
เป็นพิธีกรมืออาชีพ
นะ
ที่ไม่สามารถว่าไม่ว่าจะงานอะไรก็เขาก็สามารถดลบันดาลให้งานนั้นแบบว่า
สมมติว่าอ่ะ Tattoo Colour ไม่อยู่
เขาจับจับอะไร
อาจจะเกิดแล้วไม่อยู่อ่า
Tattoo Colour ไม่อยู่ วงส้นตีนอย่างนี้นะผมบอกได้เลยว่า ซื้อสะพานเหล็กก็เอาวะ ดู YouTube ไม่ต้องไปไอจงไอจูนเสียเวลาดูเถิดดูผีไปไม่ไปดูงานสดแล้ว Tattoo Colour มา ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
บอดี้สแลมบอดี้สแลมถือว่าขี้หำมาแล้ว เอาผมว่านันเน็กไม่อยู่เฮ้ยมันดีกว่านันเน็กไม่อยู่ว่ะ
แม่งเพ้อเจ้อ
คำแต่ละคำแต่ละคำออกจากปากเป็นคำหยาบคาย
เราอยู่เพราะว่าเราอยู่พร้อมหน้ากันดีกว่า คุยอะไรกันคุยต่อหน้าดีกว่า
นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูครับว่าวันนี้ท้องสามารถจะเป็นยังไงบ้างน่าสนุกครับผม
ผมน่าสนุกมาก
เออ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เนี่ย
โอ้ยังขอบคุณอีกเนาะ ครับก็ เร็วๆนี้นะครับผมจะมีภาพยนตร์
โอ้พระเอกด้วยใช่ไหมนางเอก
เป็นพระเอกพระเอกครับ
ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
รักเราเขย่าขวัญครับ
ชื่อเรื่องอะไรนะ
รักเราเขย่าขวัญครับ
เราเขย่าขวัญเอ้ยถึงบอกกูไม่ให้เรื่องนี้
ครับ
จำได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมจำได้บอกว่าชื่อเรื่องรักเราเขย่าหำเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมทำไมคุณถึงไม่พูดอย่างนั้น
ก็ผมว่ามึงได้นางเอกเลย มึงก็นั่งเขย่าหำอยู่เลย
ไม่ใช่ครับรักเราเขย่าขวัญแต่ว่าจริงๆเรื่องนี้มีมีมีเมียพูดง่ายมีเมียเลยเพราะว่าแต่งงานกันแล้วมีเมียมีเมียเป็นผี
อ่า
สี่ทุ่มเนี่ยพอพอกำลังมากำลังมาแล้ว
ก็ยอม
เป็นผี
อ๋อคือแบบเวลากำลังได้นี่เป็นผีเลย
เป็นผีเป็นผีทันที
แต่ตอนกลางวันเป็นคน
เป็นคนรักเราเขย่าขวัญครับก็ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้เข้าทุกโรงภาพยนตร์ก็อุดหนุนกันหน่อยครับหนังไทยดีๆนะครับก็ไปดูกันแล้วกันนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
โอ้นี่โปรโมทอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวนิดนึง hard sell ไอ้สัตว์